4ประตูออโต้คันนี้พร้อมกับแม็กแบบนี้ทุกคนจะบอกว่าจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจคันนี้ทุกคนจะได้เป็นตัว ZP หรือว่า Z Prestige ด้วยซึ่งเป็นตัวท็อปของค่าย ISUZU สำหรับ Hi-Lander ตัวนี้นะคะตัวนี้มากับรถปี 2018ค่ะทุกคนค่ะกับเลขไมล์ประมาณ 97,000 กิโลเมตรคันนี้แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีในส่วนของตัวแม็กนะแล้วก็ตัวโช้คที่เขาปรับมาให้นะคะเป็นสไตล์ยีราฟแคะเนาะเผื่อวัยรุ่นคนไหนที่แบบสร้างตัวเพิ่งเริ่มนะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้รถคันแรกที่เป็นกระบะเพราะว่ามันเป็นรถโดยฝันเนาะ ISUZU แล้วก็สามารถขนไปได้คุณพ่อคุณแม่คนแก่ผู้สูงอายุนั่งได้และที่สำคัญเนี่ยก็สามารถขนของได้ด้วยที่บริเวณด้านหลังนะงบผ่อนอยู่ที่ 60,000 คันนี้แนะนำมากๆหน้าร้านค่ะขายอยู่ที่ประมาณ 497,000 บาทนะทุกคนนะใครมาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้ส่วนลดสุดพิเศษไปเลยนะทุกคนแต่ว่าต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้นโทรมาได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้มีส่วนลดพิเศษอยู่แบบแน่นๆเลยนะจ๊ะใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะ